อือฮึ
Man kan du også lide?
Ja, klart.
อ่ะ มา อันนี้มาจับ แม่
Der klister.
เป็นอย่างนี้ด้วย
Klister, klister.
เทเอาใช่ไหม
Ej, skal vi det?
ฮะ
Ej. Ej, hvor sjovt. Hvad er det der?
แม่เติมน้ำอุ่นนิดนึง
Ej, det var sjovt, hvad jeg sagde, mor.
น้ำเชื่อมแม่
Er det dem, der var med
<laughs>
hende der, der lavede det der med jord? Nej, kirsebær med vandmelon og æble.
เนาะมันไม่ใช่คนละอัน มันอย่างนี้แล้วก็ทำได้
Ej,
น้ำเชื่อมแม่ แม่ใส่น้ำอุ่นไปนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้แม่ มันข้นไปน้ำเชื่อมนะลูกเนาะ มันข้นไปจากพี่น้อง มันข้นไป เดี๋ยวเอามาละลายน้ำอุ่นอีกทีนึง น้ำเชื่อมแม่ Sådan. อันนี้คือ เดี๋ยวชิมดิ เติมน้ำปลา
Hvad er det?
น้ำปลา
Ej. Så er det ikke det samme.
Nej, det er ikke det samme. Men vi kan leve en anden dag. แม่เติมข้าวคั่วด้วยนะ ข้าวคั่ว แม่ก็จะเติมหอมแดง
Hvad?
น่ากินไหมเนี่ย โอเค อันนี้คือน้ำจิ้มน้ำปลาหวานของเรา เสร็จแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง
Jeg har
Så gør du også. โอเค เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง มาพ้อกับช่องอิสาน เดนมาร์คกับแม่มน เพียนยากับน้องฟ้ายาเนาะจ้า มื้อนี้สิพาเด็กน้อยมากินมะม่วง ใครพูดมะม่วงได้คะ
Gang, mor.
มะม่วง
Igen, mor.
มะม่วง
Igen, mor.
มะม่วงน้ำปลาหวาน
Igen, mor.
แม่ทำน้ำปลาหวานไว้แล้ว ฟ้ายาอย่าร้าย
Igen, igen.
ถ้างั้นแม่จะเริ่ม ปอกเปลือกมะม่วงก่อนเลยนะ
Hvor vi skal lave forskellige.
เนี่ย
Nej.
อุ้ยเดี๋ยวแม่จะบอกก่อนว่าแม่ไปซื้อมะม่วง
Mor, det er den, vi skal have.
โอเค
Nej, Freja.
Nej, det er min.
หน่อย เอามาแม่จะ ปอก
Nej, det er min.
เยี่ยมแม่เนี่ยยสเก
Vi skal lave mad.
เร็วนุ
Okay.
จะปอกแล้วนะจะกินไหม
Okay.
มะม่วงลูกละ12 โครนพี่น้องถือว่าถูกมาก ไปได้มาจากร้านแขกอีกตามเคยแล้วมันก็ยังแข็งๆ
Jeg skal have den igen.
อยู่
Jeg skal have den igen.
แต่มะม่วง
Jeg skal have den igen.
พัน แต่มะม่วง พันธุ์นี้ไม่เปรี้ยวนะพี่น้อง
Jeg skal have den igen.
ออกมันๆจ้ะ
Jeg skal have den igen.
โอ้
Åh, nej, nej. Jeg vil ikke have den igen.
ลูกนี่ขี้ดื้ออีหลีอันนี้เขียวอยู่เห็นไหมพี่น้องเขียว
Mango. Jeg elsker hård mango.
Jeg skal
โอเค
det.
เอาอันนี้แม่จะปอกใส่ตรงนี้ดีกว่า ถ้ามันเขียวๆอย่างนี้อยู่ก็ สามารถเอามากินกับน้ำปลาหวานได้นะพี่น้องนะ ถึงรสชาติมันจะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ แต่ก็ยังใช้แทนกันได้จ้า เพราะว่ามะม่วงเปรี้ยวน้ำดอกไม้จากเมืองไทยแพงเหลือเกิน แพ็คหนึ่งที่วันนั้นถามพี่โอ้แพ็คละ70เท่าไหร่นี่เลย70 โครน
Den er ikke beskidt. Den der er ikke beskidt. Den der er ikke beskidt.
โอเค
Den der er ikke beskidt. Den der er ikke beskidt.
มะม่วง
แล้ว
มะม่วง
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 มะม่วงมีกี่ลูก
หนึ่งสอง
มะม่วง
สองลูก อุ้ยอันนี้เขียวมากเลยย่า
มะม่วง
อันนี้เขียวมากเลยพี่น้อง12 โครน
มะม่วง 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 มะม่วง
มะม่วง
มะม่วง มะม่วง
มะม่วง มะม่วงลูกมะม่วง
มะม่วงมะม่วง Er Anja færdig?
นี่เสร็จแล้วโอเค
Er Anja færdig?
พอดีว่าพี่อัญญาเขาขอกินก้อยด้วยนะ พี่อัญญาชอบกินแบบก้อยๆไงพี่น้อง
Wow.
โอ้ โอเคโอเคอุ้ยอันนี้คือตอนใหญ่แถนย่า กินไหมตอนใหญ่เนี่ย
เย่ Mor, det ligner ikke mango.
แล้วดีมันคืออะไรล่ะ
Det ligner dangerhund.
อ๋อเหมือนตำมะหุงว่าสั่น
Jeg har ikke mere saftevand.
มะม่วงน้ำปลาหวาน
Pas på kernen.
อันยาย้ายมาไกลมีด
Hold da op, du skal passe på kernen.
อ่ะย่าเป็นคนจัดจานนั่นย่าทำให้ฟลอต
Ja.
Jeg kan ikke nå den.
โอเค มะม่วงน้ำปลาหวาน ฝากินไหม เอารอก่อนฝา อร่อยไหม อร่อย หนูชอบกิน
อร่อย
พี่ย่าอร่อยไหม
อร่อย Jeg kan godt lide det der.
เนาะ หนูชอบ อร่อย อร่อยไหม
Det er ikke stærk.
ไม่เผ็ด
En lille bitte, bitte. Det var den, vi startede med.
Er det også lidt stærk? Jeg vil gerne have den der.
ฝากินกับอันนี้ด้วย กินกับน้ำปลาหวานด้วย
Jeg vil gerne have den der.
Det er ikke noget stærk.
Jeg vil gerne have noget.
Hvad er det?
น้ำปลาหวาน
Jeg vil ikke have noget stærk. Jeg vil gerne have det der. Det der.
เอาติดใจแล้วฟ้า เอาฟ้ากิน สรุปว่าแอนย่าตอนแรกไม่กล้ากิน ไม่อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวาน เพราะว่าเคยกินแต่แบบก้อย อ๋อ เห็นอยู่ลูก อยากเข้ากล้องอีกแล้ว แล้วทีนี้แอนย่าติดใจมะม่วงน้ำปลาหวานนะพี่น้อง
Du kan ikke se mig.
โอ้ยเนาะ วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศเดนมาร์กนะ เราสี่คนพ่อแม่ลูกเลยได้หยุดพร้อมกันจ้ะ เด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ฝาก็หยุดแม่ก็หยุด โอ้ ฝา ฝากินใหญ่เลยอ่ะ ฝา
Store bid.
Hvad?
Kan vi store bid?
Nå, stor bid.
Stor bid det.
Store bid.
Stor bid dag.
Ja, stor bid.
ใครชอบกินมะม่วงยกมือขึ้น แค่ย่าคนเดียว
Store bid. Det er store.
คนอื่นไม่ชอบเหรอ
Det er meget store.
ไหนไหนดูซิ ดูซิ ไหนดูซิ
Det er meget lille.
Ja.
Freja, det er meget stor, Freja.
เอาให้น้องเดี๋ยวลูก น้องหยิบแล้ว
Ja.
Og den skal blive lille.
Men det er lille.
Mm. Mm. Det skal blive lille.
Mm-hmm.
Nu bliver det lille.
โอเค เอา
Ej, den skal blive lille.
Ja.
อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
Godt gardin.
ดี
เรา
น้อยนะคะ
Ja.
Du skal prøve sofaen. Du skal sidde på sofaen.
Skal jeg sidde på sofaen?
Prøv at finde sofaen.
Skal jeg finde sofaen? Nå. Nå.
อย่าลืม
Djævlen.
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
Det kan jeg ikke.
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ให้หนู
ให้หนู
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ร้อยเอ็ด
Røget.
ฮะ
Røget.
ไฟอะไฟอะไฟอะ101